สวยๆจ้ะ กล้วยนากหรือว่ากล้วยทับทิมเนาะค่ะเนาะ เป็น สวัสดีค่ะวันนี้ผมชงเสียทำดี Channel เนาะค่ะเนาะค่ะหลังจากเราเฮ็ดปวกแล้วเฮาก็ อ่าสิมาเลาะ สวนกล้วยเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศสวนกล้วยตอนเช้าๆเนาะจ้ะเนาะก็สดชื่นดีเนาะจ้ะนี่ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็สิแดดแห้งแหน่จังหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ค่ะฝนเพิ่นบ่ตกแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าของเฮาค่ะมีน้ำหมอกน้ำค้างลงนะคะเนาะ ค่ะ บรรยากาศก็ลมหนาวก็สิมาแล้วเนาะจ้ะนี่ค่ะ บรรยากาศสวนกล้วยของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะน้ำหว้าของเฮาค่ะ กำลังแต่ออกปี โอ้ยน้ำหว้าบอกล้วยตีบ นี่ค่ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกล้วยเฮาเนาะค่ะเนาะ โอ้ยบะเขือนี่ยายเบิ่งได้เก็บบ่นี่บะเขือหน่อยบะเขือตอแหลเนาะค่ะเนาะเขาว่า กินน้ำพริกก็ว่าแซ่บๆเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะหน่วยเพิ่นหน่อยๆแต่เพิ่นกรอบเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะยายก็เพิ่นได้เก็บเนาะค่ะ มีหลายอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บะเขือเปาะหน่อยเนาะค่ะเนาะจิ้มน้ำพริกก็สิแซ่บเนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะบะเขือของเฮาในสวนหัวในสวนก็พอได้เก็บกินเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ บะเขือต้นเก่าเนาะค่ะเนาะเพิ่นกำลังจะ ปงใบอ่ามีดอกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเหลือกินกันได้ขายคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่า มีทุกอย่างในสวนนี่จ้ะ เขือแน่พริกขี้หนูแน่ค่ะปลูกสลับซับกันไปเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ พามาเบิ่งกล้วยเลาะสวนกล้วยเขาก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ทับทิมสีเขียวนะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ กำลังออกลูกออกเครือกันหลายเนาะค่ะกล้วยเฮาค่ะรุ่นนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยเห็ดหยังเนาะค่ะเนาะสวยๆเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าสิเป็นเห็ดเบื่อแล้วเนาะจ้ะนี่ค่ะ ออกในสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะดอกใหญ่เบลอเบลาเลยเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ เอิ้นเห็ดหยังเนาะเห็ดเหยื่อไผ่บ่เนาะค่ะนี่ค่ะสวยสวยเนาะจ้ะ มีแต่ ดอกใหญ่ๆเนาะจ้ะ ค่ะ น้ำในหล่องกล้วยของเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังพอมีน้ำอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ แต่ว่ากันแรงจักน้อยก็น้ำก็สิ บ่มีให้เฮา ได้หดสวนเนาะค่ะเนาะแต่บ่โหปีนี้สิเป็นแนวใดเนาะจ้ะเนาะค่ะ น้ำสิเบิดซาเบิดเร็วเนาะค่ะเนาะสิแรงส่ำใดเนาะจ้ะเนาะปีนี้เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันลุ้นกันเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะกล้วยของเฮาก็ต้องการน้ำเนาะค่ะเฮาสิได้หดน้ำหดหยังเพิ่นไปเรื่อยๆเพิ่นสิได้งอกงามเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ก็เป็นกล้วยโซนหนาของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ อันนี้คือกล้วยไข่ปลาตะบองเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ อยู่กันไปสับกันไปกับกล้วยทับทิมของเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ ออกเครือเนาะค่ะเนาะ กล้วยไข่ปลาตะบองของเฮานี่ค่ะต้นเพิ่นบ่ใหญ่มากหรอกจ้ะแต่ว่า ลูกเพิ่นสิสวยเนาะค่ะเนาะเครือเพิ่นก็สิมีหลายหวีแน่เนาะค่ะนี่ค่ะ ก็ถือว่าสวยอยู่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้คือกล้วยไข่ปลาตะบองนะจ๊ะเนาะค่ะ ค่ะ นี่คือต้นลำต้นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ลูกเพิ่นก็บ่ได้ใหญ่มากนะคะนี่ค่ะแต่ว่า เครือเพิ่นก็สิมีหลายหวีแน่เนาะค่ะเนาะลูกเพิ่นก็สิสวยสวยเนาะค่ะกล้วยไข่ปลาตะบองค่ะ รสชาติก็ออก เปรี้ยวๆหวานๆเนาะค่ะเนาะหวานอมเปรี้ยวเนาะค่ะเนาะรสชาติเพิ่นค่ะ น้ำตาลหน่อยเนาะค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ คนเป็นเบาหวานเบาหยังก็กินดีเนาะค่ะเนาะกล้วยไข่ปลาตะบองนี่ค่ะ อันนี้คือพริกขี้หนูของเราเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพอได้เก็บกินอยู่เนาะจ้ะเนาะค่ะนี่ค่ะ เราไปเรื่อยๆกันเนาะอะไร หุ้งเนาะค่ะเนาะหุ้งโลกมะละกอของเรานี่ค่ะ ค่ะ บางเครือก็สิบ่ได้หลายหวีบ่ได้นะจ๊ะเนาะแต่ว่า ลูกเพิ่นก็สิสมบูรณ์แน่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ เครือนี่สิใหญ่แน่นะคะเนาะต้นเพิ่นใหญ่สมบูรณ์นะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ กล้วยทับทิมเนาะค่ะเนาะทับทิมสีม่วงเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ วันนี้ก็ถือโอกาสมาเก็บเห็ดแล้วก็มาหาเราหัวรถสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะปกติก็ คัน นี่ก็สิอยากได้หญ้าน้องงัวน้องควายแน่เนาะค่ะเนาะนี่ก็บ่ทันได้หญ้าอยู่ค่ะเนาะเดี๋ยวก็ต้อง รีบไปหาหญ้าให้น้องงัวน้องควายเฮาคือเก่าแล้วนะจ๊ะเนาะค่ะ กล้วยทับทิมของเฮาเนาะค่ะ มีหลายชนิดเนาะค่ะกล้วยในสวนของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เลาะเบิ่งดงกล้วยเฮามาเรื่อยๆนะคะน้ำก็ได้ลองก็เริ่มลดแน่แล้วจ้ะเนาะนี่ค่ะ บ่ฮู้ว่าแหล่งนี่สิเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โอ้ยบักนาวสุกหล่นลงเนาะค่ะบักนาวหอมเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยเพิ่นได้สุกเนาะค่ะ บักนาวหอมของเรา ลองนี่ไก่สิมดละน้ำเนาะค่ะเนาะแล้วสิต้องสูบใส่ไหมเนาะค่ะนี่ค่ะ กล้วยของเราเนาะค่ะ ค่ะพามาเบิ่งกล้วยส้นหนาของเราเลยค่ะ ค่ะ วางก็สิพามาเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะค่ะ ทางนั้นก็จะเป็นกล้วยฮักมุกเนาะค่ะเนาะค่ะ ค่ะ กล้วยฮักมุกของเฮาค่ะเครื่องงามๆเลยจ้ะนี่ค่ะ จ้ะหน่วยสวยๆเนาะค่ะ กล้วยฮักมุกของเฮานี่ค่ะค่ะ พอไปสุกก็ไปเผานี่โอ้ยรสชาติดีนะจ๊ะเนาะแซ่บเนาะค่ะ หอมหวานเนาะค่ะเนาะกล้วยหักมุกของเฮานี่ค่ะ นี่ก็ต้นเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะ สิสูงแน่จังหน่อยเนาะค่ะเนาะกล้วยหักมุกเนาะค่ะ ค่ะก็เป็นอีกเครือหนึ่งงามๆนะจ๊ะเนาะนี่ค่ะ สวยๆจ้ะ ใส่กล้วยนากหรือว่ากล้วยทับทิมเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เป็นอีกเอ่อเครือหนึ่งที่สวยเลยจ้ะเนาะนี่ค่ะ ลูกเพิ่นก็สิสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เขาต้องเอาไม้ค้ำยันเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะบ่ซั่น เดี๋ยวเพิ่นสิได้หล่มลงมาแล้วก็บ่ได้กินเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ เราต้องซอยเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพื่อได้เพิ่น ออกลูก เขาก็ต้องเอาไม้มาค้ำไว้ซอยเหลือเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะค่ะเพอกสินักเวลาลมมาลมหยังเพอกสิได้ เพอกสิล่มแล้วจ้ะเนาะเขาก็สิ หาไม้หาหยังมาค้ำเพิ่นไว้เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็ซ้ายมากแล้วเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวสิต้องไปหาหญ้าน้องวัวน้องควายอีกเนาะจ้ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ กล้วยทับทิมสีเขียวเนาะค่ะนี่ค่ะ กำลังออกลูกออก ปีกันหลายอยู่เนาะจ้ะเนาะในสวนของเราค่ะเสาร์นี้เราก็พามาเบิ่งกกล้วย หลายๆสายพันธุ์ในสวนเฮาเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปตัดหญ้าน้องวัวน้องควายละจ้าค่ะเขาจะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะค่ะ ก่อนจบคลิปค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ๊ะช่องของเฮาค่ะ ด้วยเศษน้ำดิน Channel จ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า